สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เช้าวันจันทร์แบบนี้นะฮะรับรองมีข่าวมาฝากกันแน่นแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องราวอนาคตของมาเรสกาแล้วก็ข่าวอื่นๆ ที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ เดี๋ยวในวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับเกมบิ๊กแมตช์เชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะมีจัด meeting แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอสรุปว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวถ้าได้คำตอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาบอกแฟนๆสิงห์บลูกันแน่นอนนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LEO Thailand นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับเรื่องของกิจกรรมดีๆจากถุงขยะ WinWin นะครับ เพียงแค่นะฮะซื้อถุงขยะ WinWin ผ่านทาง Shopee แล้วก็แนบใบเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกผู้โชคดีในการลุ้นรับซื้อผ้าพันคอเชลซีนะครับลิขสิทธิ์แท้ ใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox มาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาท ถ้าซื้อแล้วเนี่ยสามารถส่งสลิปทาง inbox Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับ ใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศดูเชลซีติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในราคาพิเศษสุดๆครับแค่ 165,000 บาท ไปดูเกมเชลซีกับอาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้แล้วก็ลิเวอร์พูลกับซันเดอร์แลนด์2นัดแบบเต็มๆเลยนะครับ พร้อมกับการไปช็อปซื้อสินค้าเชลซีในราคาพิเศษนะฮะแล้วก็จะไปช็อปกับผมเนี่ยยินดีฮะไปหลายรอบก็ได้นะใครสนใจอยากไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ในราคานี้นะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์ไปได้ที่ @bcjourney นะครับหรือว่าสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหข่าวที่เกิดขึ้นตอนช่วงประมาณตี 3น่าจะเกือบตี 3บ้านเรานะครับ ฝั่งของ แมตต์ลอครับสื่อ tier ระดับต้นๆนะครับของ เชลซีเนี่ยรายงานว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ยยังคงได้รับความน่าเชื่อถือจากบอร์ดบริหารของเชลซีและผู้อำนวยการกีฬาอย่างเต็มที่ไม่มีความรู้สึกตื่นตระหนกนะครับต่อผลงานที่ตกต่ำของทีมนะครับ โดยอาการบาดเจ็บและใบแดงเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อผลงานในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตำแหน่งงานของมาเรสกาก็ยังอยู่ต่อไปนะครับก็บอร์ดบริหารยังให้การ support อยู่แล้วก็ไม่ได้ตกใจไม่ได้มี panic กับผลการแข่งขันที่มันย่ำแย่นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครเชียร์ให้ปลดก็ข้ามไปก่อนนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับยาขอบสตินเบิร์กรายงานว่ามีการคาดการณ์ว่าไมเซสไกเซโดจะไม่ถูกลงโทษย้อนหลังจากเหตุที่มีไปปะทะกับแยนพอลฟานเฮเก้ในเกมที่พบกับไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานครับเชลซีกำหนดเป้าหมายให้มาเรสกาพาทีมคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้โดยอาจจะมีการประเมินอีกครั้งเมื่อจบฤดูกาลแต่ด้วยผลงานเพียง 8 แต้มจาก 6 นัดและแพ้ใน Premier League 2 นัดติดต่อกันความกดดันถาโถมใส่มาเรสกาย่อมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่อันเนี้ยข่าวจากนิซ่าคินเซล่าเนี่ยเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำนะครับแต่ช่วงดึกเนี่ยแมตต์ลอรายงานกลายเป็นว่าสถานการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะบอร์ดยัง support ทางมาเรสกาต่อไปนะซึ่งนิซ่าคินเซล่าก็รายงานบอกว่าปัญหาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ยิ่งหนักขึ้นเพราะวิกฤตการจัดทัพโดยมาเรสกาจะไม่มี4เซนเตอร์แบ็กตัวหลักแถมยังขาดคนสำคัญในแนวรุกอย่างโคพาเมอร์ในนัดสำคัญที่จะเจอแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลด้วยนะครับยันเกมรับก็พิการเลยนะฮะขณะที่มูรินโญ่ออกมาให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงมาเรสกานะครับเขาบอกมาเรสกาเข้ามาและค่อยๆต่อจิ๊กซอว์จนทีมสมบูรณ์แม้แต่แชมป์คอนเฟอเรนซ์เนี่ยก็เป็นรายการที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมแบบนี้ที่จะได้แชมป์มันทำให้คุณได้ถ้วยแรกครับและสร้างปรัชญากับวัฒนธรรมของสโมสรในการคว้าแชมป์ถ้าคุณยังไม่สามารถคว้าแชมป์ Premier League ได้คุณก็ต้องคว้าสักถ้วยหนึ่งและพวกเขาก็ได้คอนเฟอเรนซ์ลีกจากนั้นก็ไปต่อที่อเมริกาครับและกลับมาพร้อมตาแชมป์โลกบนหน้าอกตอนนี้พวกเขามีทีมที่ดีจริงๆนอกจากนี้มูรินโญ่ก็บอกว่าเชลซีของอับราโมวิชเชลซีของผมครับเชลซีที่พวกเราสร้างขึ้นและยืนหยัดมาได้หลายปีคือสโมสรที่คว้าแชมป์ทุกอย่างมันคือทีมที่คว้าแชมป์ทุกอย่างกับผมครับแล้วก็กับคาร์โลเชลอตติคอนเต้และทูเคิลมันเปรียบเสมือนเครื่องจักรแห่งชัยชนะทุกฤดูกาลเชลซีคว้าแชมป์มาโดยตลอด นอกจากนี้มูรินโญ่พูดถึงการกลับมาที่เดอะบริดจ์ครับเขาบอกว่าถ้าแฟนๆดีกับผมก็ดีไปครับแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับผมไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมมีความสุขที่ได้กลับมานะครับ นอกจากนี้มูรินโญ่ก็พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกว่า โคพาเมอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากครับผมคิดว่าพวกเขามีทีมที่ดีในแง่ที่ว่าถ้าโคพาเมอร์ลงเล่นไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางเชลซี นอกจากนี้มูรินโญ่ก็พูดถึงการเจอกับเชลซีในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเขาบอกว่าผมรู้ว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมระดับท็อปมีนักเตะชั้นยอดโค้ชเก่งและเป็นทีมใหญ่เป็นแชมป์โลกด้วยนะครับพวกเขาเพิ่งแพ้ในเกมแรกมาดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาต้องการที่จะมีคะแนนอันนี้ในมุมมองของโชเซ่มูรินโญ่นะครับขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของเจมส์แมดิสันครับมิดฟิลด์ของสเปอร์ครับพูดถึงเอเดนอาซาเขาบอกเอเดนอาซาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยลงเล่นใน Premier League ผมเนี่ยมีเสื้อของเขาติดไว้ที่ผนังห้องด้วยนะครับและมันอาจจะเป็นหนึ่งในเสื้อฟุตบอลที่ผมชอบที่สุดด้วยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในความเห็นของเจมส์แมดิสันนะฮะแกไม่ได้ปรึกษาเลยนะว่าสเปอร์เนี่ยเขาไม่ค่อยอินกับเชลซีเท่าไหร่แล้วแกเป็นนักเตะสเปอร์นะแกไปชอบเอเดนอาซานะครับเดี๋ยวก็ได้แยกย้ายกันนะฮะแหมเล่นซะเอาซะแฟนสเปอร์เนี่ยอาจจะไม่ happy เท่าไหร่สำหรับในเรื่องนี้นะครับกับเจมส์แมดิสันนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะข่าวเชลซีเนี่ยข่าวใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตมาเรสกาที่เรียบร้อยจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี รายงานเพิ่มเติมนะครับ ก็ Talk Sport รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยก็คือทางแบร์นาโดซิลวาเนี่ยกำลังอาจจะพิจารณาย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียครับหลังจากหมดสัญญาในปี 2026 นะครับ ที่เหลือเนี่ยมีข่าวเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเป็นสื่อใหญ่ของแมนยูครับ รายงานบอกว่ารูเบนอโมริมเนี่ยถูกมองว่าดูเป็นคนที่โดดเดี่ยวในทีมแมนยูไนเต็ดงานนี้ทำให้เขาเสียสุขภาพจิตครับและเขาดูเหมือนไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ตั้งแต่ย้ายเข้ามาคุมทีมนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับอันนี้รายงานถือว่าน่าสนใจครับเขาบอกว่าชาบี้เอร์นันเดสครับอดีตมิดฟิลด์บาร์เซโลนาที่เป็นโค้ชเนี่ยกำลังศึกษาเรื่องของ Premier League และเปิดกว้างที่จะเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปก็ตามนะครับก็เดี๋ยวรอดูจะจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยชาบี้เข้ามาคุมทีมจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่นะครับส่วนทีมทอล์กรายงานอันนี้ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับเป็นแค่ทีมทอล์กรายงานบอกว่าเชลซีมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับไมค์เมยองจากเอซีมิลานได้สำเร็จในปี 2026 พวกเขาพยายามที่จะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูรายนี้ก่อนการชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งก็ยังคงให้ความสนใจไมค์เมยองอยู่นะครับ ขณะที่มาก้าสื่อในสเปนครับรายงานว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยต้องการคว้าตัวคาริมเบนเซม่าหัวหอกของอัลอิติฮัดมาร่วมทีมเพื่อที่จะร่วมงานกับกองหน้ารายนี้อีกครั้งนะครับ ที่เหลือก็มีรายงานเรื่องซาวินโญ่ครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยครับจะอยู่กับทีมไปจนถึงปี 2031 นะครับสำหรับทางซาวินโญ่นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆว่าอย่างไรกับการที่สื่อเทียร์ 1รายงานว่าบอร์ดบริหาร support มาเรสกาต่อไปมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ